ก็ผมก็ยังสงสัยว่าทำไมถึงแกล้งไงไม่ไม่เอาคืนรถให้ใคือตามความจริงคือ,อรถอะคือตกลงกันว่าพี่เอ,จะ,อ,เนนอ,อจะเป็นคนผ่อนคือจะเหมือนเอาเป็นคนเหมือนว่าเอาไปใช่ไหมแต่คือยูนิลบอกว่า,าบ้านคือต้องการแรเหมือนหาหาบ้านใหม่แล้วก็อ,ต,อต้องการแบบเหมือนหาคนซื้อแต่คือผมมาตามเพื่อนพี่ทุกคนเลย ตามรู้จะตามยังไงแล้วคือผมก็อยากได้รถคืนมาเพราะว่าเพ่ก็ไม่อยอมผ่อนค้างข้างรถปรมาสี่งวด <Okay. S 1> นั่นแหละครับผมก็รถหายใช่ไหมผมก็เลยบบไปแจ้งความ,มนู่นนั่นร้องเรียนอเพ่สายใหม่ว่าออรถผมอยากได้รถคืนมาคือไปนแนนได้จบปัญหานั่นแหละฮะแต่คือมันก็ <laughs> เพ่เขามีหลักการพูดของเขาแหละใช่ฮะผมก็ตามไม่ทันคดีที่ฟ้องัวตอนนี้คืออะไรบ้างครับก็โดนทั้งเรื่องบ้านนะแล้วก็เรื่องรถ ตอนนี้ที่กำลังจะโดนนะนใช่ฮ<อ>ะ,ะอาจจะอาจจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้แต่คือขอไปปรึกษากับทนายก่อนนะสิ่งที่เราต้องการจากพี่เอตอนนี้คือก็แค่อยากให้มารับผิดชอบที่ว่าเนี่ยที่เอาไปคือไม่ยอมผ่อนและค้างสามสี่งวดนี้ยฮะ,ฮะคือจะมาเอารถมาคืนโดยที่แบบว่าค้างอย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะนั่นแหละครับบุกค<ห><ห>อแล้วหลังจากนี้เราจะจัดการยังไงต่อก็เดี๋ยวขอไปปรึกษากับทนายแล้วก็ คุณพ่อคุณแม่กันนะใช่แล้วทางอีนทร์เน็ตว่ายังไงบ้างครับเพราะพี่เองพูดในรายการว่าไม่ได้ให้โดยเสน่หาไม่ได้ให้โดยเสน่หาก็คือจริงๆอะตามสัญญามันก็เขาต้องเป็นคนผ่อนทั้งหมดนะครับแต่ว่าทีนี้หลังจากไกลเกลี่ยกันในรายการเนี่ยก็อยู่ที่ว่าทางคุณฟ้องเนี่ยจะโอเคไหมถ้าเกิดว่าเพราะว่าเขาก็คือรถมาแล้วนะครับทีเนี้ยไอ้ส่วนต่างกับเงินที่ค้างอยู่เนี่ยทางคุณฟ้องจะต้องรับผิดชอบก็อาจจะต้องหารือว่าเขาจะโอเคเปล่าถ้าโอเคก็ก็มันก็จบกันเลย นะครับแต่ว่าถ้าไม่โอเคก็คงต้องไปว่ากันในศาลนะครับเพราะว่ามันก็มีสัญญาอยู่ตกลงกันไว้ไว่ายังไงก็ต้องว่ากันต,ตามกังวลในเรื่องของสัญญาไหมครับเพราะว่าในสัญญาไม่มีบัตรประชาชนที่ไม่เกี่ยวอยู่ญญยแล้วครับก็มีพยานอยู่นะครับมีการลงชื่ออยู่มีลายเซ็นชัดเจนนะครับครับในในส่วนที่ฟงจะต้องจ่ายต่างอีกเท่าไหร่ถ้าสมมติว่าจะอยากให้รถมาก็จะ,จะต่างแล้ว,วต่าง,งเงินที่เหลือที่ต้องจา่าย ว่ามันตอนนั้นคือปัญหาหลักคือค้างข้างงวดอยู่ประมาณสี่งวดงวดละค้างางตอนนั้งวดละประมาณสองหมื่น 2, นะสี่งวดแปดหมื่นครับใช่ฮะตรงนี้คือส่วนที่ที่จะต้องบอกว่าใช่ต้องจ่ายกับที่ส่วนค้างที่พี่เอาไปนั่นแหละฮะแต่คือไม่ยอมผ่อนใช่ตอนนี้<ช>ย,ยังอยากได้รถอยู่ในพ้องตอนนั้นไม่ใช่คือผมตกลงกับพี่ตั้งแต่แรกว่าตอนที่เลิกนะว่าฟ้องไม่เอาหรอกรถอะบ้านไม่เอาหรอกเพราะว่าฟ้องก็มีมีรถที่บ้านอยู่ที่การนี่นั่น คือจะให้พี่เออะไรเพราะว่าตกลงกันแรกคือตกลงกันนะว่าพี่เอคือนั่นแหละฮะอยาให้พี่เอมีรถมีบ้านพอเลิกไปคือพี่จะมีทรัพย์สินใช่ไหมพี่ก็นคนบอกฟ้องเขาบอกบอก,บอกแม่ผมบอกแม่ะฮะว่าพอถึงเลิกกันไปก็พี่ก็จะมีทรัพย์สินของตัวเองมีบ้านมีรถนั่นแหละฮะแต่พออย่างงี้คือมันกลับคำมันเลยแล้วแต่คนจะเชื่อเพราะว่าผมก็เป็นเด็กซื่อฮะ เด็กต่างจังหวัดก็คือหลงนะฮะหลงคารลมเขาใช่ไหมใช่พี่ยังกับไปสาเหตุที่เขาไม่ผ่อนต่อเพราะอะไรทั้งบ้านทั้งเมืองไม่ผ่อนต่อผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเรื่องนี้ควรทพี่เอดีกว่านะฮะรื่องนีถามรของดีกว่าเป็นไปได้ไหมครัว่าจะมีการแตกต่างกันคนละคนแล้วผมอยากเสนอเขาแต่ว่าเขาปฏิเสธเขาปฏิเสธทุกอย่างเลยใช่ใช่ครับก็เลยไม่ได้เสนอไปในรายการตอนแรกตอนที่เลิกกันนะคุยอย่างกันอย่างดียนะว่าพี่จะเป็นคนเอาบ้านเอารถ จะเป็นคนผ่อนต่อแล้วพอเหมือนผ่อนเสร็จปุ๊บหรือปิดทุกอย่างคือผมมายินยอมทุกอย่างคือจะอโอนกรรมสิทธิ์ให้พี่เอ,อเป็นยนมคือจะยอมเปลี่ยนชื่อทุกอย่างเลยนั่นแหละฮะแต่เขาเนี่ยคือมันไม่ได้ฮะในเรื่องนี้เดี๋ยวไปหาเองกันอีกทีดีกว่าครับใช่ <c oughs> แต่พอในวันนี้ในรายการประเด็นมันเปลี่ยน,นไปทว่าเลิกกันเพราะว่าสั่งคนตามวลเรื่องการเี่พนันออนไลน์ตรงนี้ไม่เกี่ยวเรื่องพนันออนไลน์ที่ผมโดนโกงไปนะคือผมไม่ได้เล่นนะผมบอกทุกสื่อนะผมไม่ไม่ได้เล่น ผมนินงจริงๆคือมีคนบอกว่าทักเฟซมามเหมือนว่าเหมือนทำมาว่าสนใจรว่รวมลงทุนไหมแล้วก็ให้ผมไปสมัครน,น,น,นู่นนั่นผมก็นั่นแหละฮะตามที่เห็นก็คือผมนงกงจริงคือเม็นเหมือนให้ผมอ่ะโอนไปเรื่อยๆโอนไปเรื่อยๆเ,เพื่อจะนั่นแหละฮะถอนแต่คือก็ถอนไม่ได้นั่นแหละผมก็แจ้งความจับทุกอย่างแล้วแต่คือไอาการไม่สั่งฟ้องกันละก,ก,ก็คือนั่นแหละ เดี๋ยวเอาเอาอีกกี่คำถามสักสามคำถามนะครับรบบที่เาแยอมแบบลงทุนผมไม่ได้เล่นนะผมลงผมโดนโกงจริงผมแค่ว่าเหมือนนั่นแหละลงทุนไปก็คือมีปัญหาหลายๆเรื่องก็คือพี่เอต้องใช้เงินเยอะด้วยต้องจ่ายโอ้โหเดือนหนึ่งคือต้องจ่ายเป็นแสนนะทั้งบ้านทั้งรถทั้งอ่าปัจดิดทั้งอ่าแล้วอะไรกันอ่าแชร์ค่าแชร์ค่าหวยนู่นนี่นั่นก็นั่นฮะจะจ่ายแบบ ตามของเขาสรุปเงินที่ใช้ลงทุนนี่เป็นเงินที่เอาไปรีไฟแนนซ์รถไหมครับไม่ฮะเงินที่ลง,ลงทุนที่โดนโกงไปะฮะนั่นคือนานแล้วก่อนที่จะมผมจะเอารถไปรีเพราะว่าผมก็ปรึกษาพี่เอนะอพี่เอก็อยู่ข้างผมแหละตอนที่แบงค์มาที่เซ็นส,สัญญาที่บ้านมมผมก็บอกอพี่เอมันปรึกษาพี่เอเอารถไปรีไหมเผื่อมาหมุนนูนนี่นั่นเพราะว่าเดือนหนึ่งจ่ายเป็นแสนแตช่วงนั้นคือเป็นช่วงโควิดไงโควิดคือแบบงานก็น้อยพี่เอก็งานน้อย รายได้ก็น้อยใช่ไหมผมกลัวประบุญไม่ทันผมก็เป็นห่วงใช่ไหมก็เลยบอกกับพี่เอ๋เดี๋ยวมันรีบไปนกันนะจะมีเงินหมุนไปวัดจ่ายค่าบ้านค่ารถค่านู่นนี่นั่นนั่นแหละฮะแต่คือที่เห็นคือพี่เอคือกับกลับมันเลยกลับคำมันเลยนั่นแหละฮะคุณแม่คุณแม่รู้สึกยังไรบ้างครับแม่บา่างพี่ลูกเราจะต้องมาเผชิญเหตุการณ์ที่อายุยังน้อยจะต้องเจอเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับมันพูดไม่ถูกเนาะกับพฤติกรรมที่เขาทำอยู่ตอนนี้นะ ที่เขากลับคําพูดทุกอย่างเลยอะอะไรบ้างอะอย่างพฤติึงแบเหมือนว่าบ้านเขาจะเอาเขาจะผลเองอะไรเองรับเองเนี้ยอะตอนนี้เขากลับแล้วเข,เขาบอกว่าเขาซื้อเงินสดอะไรนะที่ว่ารถนะ่ะเขาซื้อสดแล้วลูกค้าเราเอาไปไฟแนซ์นเนี่ยมันไม่ใช่แล้วเ <c oughs> ขากลับคําแล้วงไงทุกอย่างอะมันเสียความรู้สึกแต่พี่เอพูดในรายกันว่าเขาตัดสเลี้ยงดูมาใช่อันนั้นอันนั้นอะ คือข้อตกลงที่เขาไปขอลูกเราที่บ้านว่าเอาอเขาจะเลี้ยงดูเองนะน้องวันไม่ต้องห่วงนะแล้วก็ไม่ต้องมาขอเงินพ่อแม่เขาจะเอาน้องอะไปทํางานแล้วก็เหมือนว่าได้ส่งมีเงินได้มีเงินเก็บแต่ทุกวันนี้ไม่เคยเลยหกปีมาบอกมีมีต่งานมีต่งานแต่คือโทรศัพท์มาบอกเอาน้องวันจะมีงานแล้วนะอะไรเงี้ยนะแตุ่ดท,ท้ายก็ไม่ใช่ คนสุดท้าย <zelf S 2> <th> ลงท้ายด้วยยิ้มตังาห้าหมื่นได้ไหมทุกครั้งหกปีมาเนี่ยอตอน,นที่ไปขอนี่คือเขาไปขอลูกแม่มาดู vit, แลเป็นในฐานะเลยก็คือเหมือนดู <kop> ดูแลเหมือนคล้ายๆเหมือนเขาจะคล้ายๆเหมือนเขาจะคบกันนะอ่ะเขาเป็นแฟนะไรคบกันเนี้ยแต่เราก็บอกเขาแล้วว่าเออทะับได้ลูกรับได้ก็โอเคมาก็รับถ้าลูกอะรักใครเราก็รัก อย่างตอนนี้เองก็ใส่มันตีกลับเลยค่ะกระตอมมาได้น้องที่ทำแต่ว่าก็ใส่กระตอมว่าครอบครัวอาจจะโดนถล่มหนักเลยตอนนี้เหมือนกันนะค่ะอยากจะบอกอะไรบ้างครอบครัวเราเหรอคะในรายการเมื่อกี้ไหมเลิกกันเพราะว่าหมดต้นทุนใช่พี่เอ๋ของไม่มีเงินจริงๆแล้วก็คงตรงเพราะว่าเราเรารู้ปัญหาเพราะว่าพี่เอ๋ยิ้มเงินเราอยู <Yo> god god so ่แล้วปัญหาลูกเราก็บอกเออพี่เอ๋ไม่มีงานนม้าตอนเนี้ยเงินหมุนไม่ทัน แล้วคือก็ออกจากบ,บ้านเลยนะวันที่เลิกกันนะออกจากบ,บ้านไปเลยออแล้วก็ออกแม่ผมก็พยายามติดต่อแบบโทรหาว่าเป็นเพราะอะไรเขาไม่ยอมรับสายไม่อะไรเลยแม้แต่กับพิมพ์แชทคุยกันในแชทเงี้ยคือมันก็มันก็แบบไม่ไม่โอเคใช่ไหมนั่นแหละ<ต>คือ<ต>พี่เอ<า>คืน<า>หนีปัญหาของเขาแ,ลแาหละ่นแหลคจะมองว่าแต่ตอนที่พี่เอมีเงินเราเลี้ยงอยู่าเไม่มีเงินแล้วเราไม่อยู่ไม่ผมรออยู่บ้านตลอดเลยผมไม่ได้แบบทิ้งแต่คือพี่เอทิ้งผมผมก็งงมากเพราะตอนแรกคือสร้างแบบเหมือนก็บอกพี่เอว่าสร้างครอบครัวด้วยกันนะ ซื้อบ้านซื้อรถคืออยู่ด้วยกันนู่นี่นั่นแต่คือไปมาไม่ใช่ไงผมก็งงอยู่ดีหนีผมไปกับรูปบธรรมเขาแหละสองคนนั่นแหละฮะจริงจริงนี่คือเลิกกันเพราะว่ามีมือที่สามหรือ,อไม่มีครับผมบอกลนะมือที่สามไม่มีจะมีปัญหาตั้งแต่ตอนนี้ก่อนที่ก่อนเลิกนะฮะหนึ่งวันคือผมอะมีปากเสกับพี่เอเรื่องที่แบบเหมือนลูปบุญธรรมกับเพื่อนลุงเพื่อนน่ะฮะมาที่บ้านแล้วคือเหมือนพูดว่าเหมือนผมเอาผญิขึ้นรถที่มหาลัยแต่คือจริงไม่ใช่ ผมก็เลยอธิบายว่าเออไม่ใช่นั่นนี่นั้นผมก็เลยเหมือนตั้งใจเหมือนอบอกกับเพ่เลยว่าผมไม่ชอบอฟ้านะฟ้าคือลูกมันทำขอแหละมผมผมเลยบอกให้เลือกระหว่างาลูกมันทำกับผมเก<ม>ิดลูกมันทำอยู่ที่บ้านผมจะไม่อยู่<ม>คือตอนนั้นคือมีปักเสกกันแหละปักเสกกันนู่นนั่นผมก็นั่นแหละฮะนั่นคือจุดที่แตกหักแตกหักกันนย่าวไม่ใช่เรื่องเงินหรือว่าไม่ใช่เรื่่องไมฮะ ใช่ใช่ครับความรู้สึกอย่งไรบ้างหลังจากนี้ไปพอข่าวบอกไปคนอาจแค่พลาดถั่วว่าทั้งเรื่องบาะโอทั้งเรื่องเรื่องมีกลุ่มคนจะมองภาพเราเปลี่ยนไปนะครับก็คงตามตามสองคนที่มองเพราะผมก็น้อยใจน้อยใจที่พี่เอบอกว่าทำไมถึงทำแบบนี้น้อยใจทุกอย่างผมอุตส่าห์แบบรักแล้วก็ยอมแบบว่ากู้เงินให้แบบว่ายอมแบบว่ารีบันให้ยอมเป็นหนี้อะไมกัสุดท้ายแล้วฟ้องอยากจะฝากอะไรบอกพี่เอ๋ไหมครับหรือว่าจะมีการแก้กิจเกิดขึ้นไหมเพราะว่าเราเป็นคนเคยรักกันก็เดี๋ยวค่อย ไม่พูดเพราะผมพูดไม่ไหวแล้วใช่ถ้าฟ้องมาก็ตัวองกลับคงเป็นงั้นแหละใช่ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่นายตะเทนทุกช่องทางกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ